สวยงาม ซองแดง อุ๊ย สวย ซองแดง ซองแดง โอ้โห เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับแพรรี่สุดสวยซับซ่ากันอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้แพรก็มาอยู่กับทุกคนนะคะ ที่หน้าเกมอาแปะเลยนะอะมาในวันนี้นะคะ ก็นำทุนในการเล่นมาที่ สองพัน บาทนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมานะคะ ซื้อฟรีเกมทั้งเกมให้ทุกคนดูกันเนาะอะมาเริ่มแรกนะคะ เริ่มต้นเอ่อขอเริ่มนะคะ เล่นไปที่เบ็ดห้าบาทนะทุกคนซื้ออยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะอะ มา อ๋อและอีกอย่างนะทุกคนวันนี้นะคะ แพรก็มีนะคะกิจกรรมแจกเครดิตนะคะ มาฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ คนไหนนะที่สนใจอยากร่วมนะคะ อยากร่วมนะคะ ทุกคนอยากร่วมเล่นสนุกนะคะ กับกิจกรรมนี้ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามนะคะรอฟังโค้ดนะคะ ที่จะบอกในคลิปนี้กันได้เลยเนาะ อ่ะมา ขอไปที่สิบเอ่อขอไปที่แปดหมุนคูณสิบสี่นะ สวยงาม ซองแดง อุ๊ย สวย ซองแดง ซองแดง โอ้โห ได้ทุกคน เฮ้ย เอาแล้วไง เปิดมาดอกแรกนะคะ เราก็แตกเลย โอ้โห เสียดายประทัดนะคะแถวสามนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรดูดิ รางวัลก้อนโต สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะคะ เฮ้ย สุดยอด อ่ะ ยังไงเอ่ย สี่หมุนทุกคน คือตอนนี้เราได้กำไรมาแล้วนะคะ ว้าวซะงั้น หมุนสุดท้าย โอเค สวยงามนะคะทุกคนคะ เราได้มาที่ห้าร้อยยี่สิบเอ็ดบาทนะ เออ เปิดมาดอกแรกเราได้กำไรเลยนะคะ สวยมาก อ่ะ รอบนี้จะตกดำหรือเปล่า โอ้โห หมุนแบบนี้ ยังไง ว่าแล้วทุกคนคือหมุนแบบนี้นะคะ รู้เลยนะคะ ชะตากรรมเนาะ อ่ะ เห็นปะพอมันหมุนเร็วๆทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยอะไหนรอบนี้ขอลองแบบ ไม่เดิมพันดู มา แปดคูณแปดนะคะ อาแปะต้องมาแล้วล่ะรอบนี้ ประทัด ซองแดงยังไง แถวแรก โอ้โหเสียดายมาก โอ้โหรอบนี้นะคะน่าจะขาดทุนนะทุกคน เค เจ โอ้โหมีตัวให้มาเยอะแยะนะคะไม่ลงซะงั้น ดู โอ้ เก้าสิบสองบาทบ้าไปแล้วอะ มา จะตกดำอีกไหมรอบนี้ เฮ้ย โอ้โหแม่แย่มาก ตกดำไม่ไหวนะคะ ซื้อจนขิดนะคะก็มีนะคะทุกคนมีให้เห็นเลยนะตรงนี้แหละ ขอดีๆได้ไหม อ่ะรอบนี้ขอคูณสิบหกก็พอนะคะ ถ้าแปะนอนมานี่คือรู้เรื่องทุกคน เฮ้ย โอ้โหบ้า ไม่แตกสักดอกทุกคนงงมาก อ่ะประทัด เอ้ยได้อยู่ สวยงามสิบ แถวสาม อุ๊ย บ้านะคะ ขาดสิบนะทุกคนแถวสามนะไม่งั้นรู้เรื่องไหลต่อนะ โอเค มาหมุนสุดท้าย ไม่ไหลอีกนะปัญหา อ่ะ รางวัลรวม สี่ร้อยสามสิบสอง บาท โอเค ทุกคนสุดท้ายนะคะ เราก็ขาดทุนจนได้นะคะ ขาดทุนอยู่ดีนะ เปิดมาดอกแรกได้กำไรอย่างดีนะทุกคน อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวจะบอกโค้ดนะคะ ทุกคน จะบอกโค้ดนะคะ ที่มีทั้งหมด หก หลักนะคะ ตั้งใจฟังกันให้ดีๆนะคะ โค้ดก็คือ แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า นะคะ ทวนอีกรอบนะคะ แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง เก้า เนาะ อ่ะ โอเค ทุกคน สำหรับเกมนี้เกมอาแปะนะคะ กับคลิปนี้นะคะ ยังไงแพรก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากเล่นตามก็คลิกนะคะ ดูลิงก์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงแพรก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย